รวบเพิ่มอีกหนึ่งผู้ต้องหาก่อคดีฆ่าสองสามีภรรยาที่ไต้หวัน โดยวันนี้พลตำรวจโทจิรภพ ภูริเดช ผู้บัญชาการสอบสวนกลาง พร้อมด้วยพันตำรวจเอกอเนก เตาสุภาพ รองผู้บังคับการปราบปราม ร่วมแถลงการดำเนินการสืบสวนสอบสวน เหตุฆาตกรรมสองสามีภรรยาชาวไทยที่ไต้หวัน ซึ่งก่อนหน้านี้นายสันติหนึ่งในผู้ต้องหาได้เข้ามอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ และจากการสืบสวนเพิ่มเติม พบว่ามีผู้ร่วมก่อเหตุในครั้งนี้อีก2ราย ซึ่งศาลได้มีการออกหมายจับผู้ต้องหาแล้ว ทางเจ้าหน้าที่จึงมีการลงพื้นที่ติดตามจับกุมตัวนายธนวัฒน์อายุ 42 ปี โดยจับกุมได้ที่บริเวณหน้าบ้านไม่มีเลขที่ในจังหวัดกาฬสินธุ์ จากการสืบสวนเพิ่มเติมเจ้าหน้าที่ตำรวจพบหลักฐานที่น่าเชื่อว่าในการก่อเหตุฆาตกรรมครั้งนี้ มีผู้ร่วมขบวนการอีก2ราย ซึ่งหนึ่งในนั้นคือนายธนวัฒน์จึงได้มีการลงพื้นที่ติดตามสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพ โดยร่วมกันกับนายสันติและพวกอีกหนึ่งคนที่ยังคงหลบหนี ใช้ท่อนเหล็กตีสองสามีภรรยาจนเสียชีวิต จากนั้นจึงมีการนำศพขึ้นรถเก๋งไปทิ้ง ก่อนจะหลบหนีกลับไทย และหลบหนีมากบดานที่จังหวัดกาฬสินธุ์ อย่างไรก็ตามผู้ก่อเหตุอีกหนึ่งรายที่ยังคงหลบหนีการจับกุม ทางตำรวจจะมีการเร่งติดตามสืบสวนและนำตัวมาดำเนินคดีโดยเร็วต่อไป